เอาเรียบร้อย หันหน้ากลับไปหาคุณแม่ครับหันหน้ากลับไปหาคุณแม่ หันหน้ากลับไปหาคุณแม่ แล้วก็กราบลงแล้วก็มอบ กราบลงก่อนต้องกราบคุณแม่ทุกคน เขากราบครั้งเดียวนะไม่ใช่กราบสามครั้ง กราบคุณแม่ กราบลงแล้วก็ มอบ บอกแม่ด้วยดีว่า รักแม่มากบอกแม่ด้วยวันนี้รักแม่มากเมื่อโตขึ้นแล้วจะไป ทำงานแล้วจะส่งเงินมาให้แม่
ขอเก้าอี้เช็ดตัวนะ
เดี๋ยวให้ท่านปลัดถ่ายให้เรียบร้อยก่อน มันจะ ใครครับเลย โอ้
จะไป ถ่ายไหม
ปีหน้านะครับถ้าจัดก็คงอยากจะให้ มีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับแม่ดีเด่นด้วย นะครับ มาเรียกแม่ดีเด่น <laughs> เรียบร้อยใช่ไหมครับท่านประธานครับอ้าวครับเรียบร้อยครับ เอาครับเชิญครับเชิญคุณแม่ชุดต่อไปครับผม ที่ยังไม่ได้ขึ้นครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ หันหน้าไปหาคุณแม่หันหน้าไปหาคุณแม่ทุกคนหันหน้าไปหาคุณแม่ตัวเอง เอากราบลงแล้วก็ มอบดอกมะลิให้กับแม่
แต่เล็กจนโตองค์ แม่เคยพร้อมร่วมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต จนใหญ่ ไม่หาอะไรไม่ใช่ใจรัก แค่ น้ำนม ค่าน้ำนมแม่ จะมีอะไรเหมาะสม แต่ว่าแม่จ๋า ลูกคือเป็น ลูกมีอุปสงค์ ให้ลูกเป็น ค่าน้ำนมควรช่วย
ครับสำหรับ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติปีพ.ศ. 2555 ในวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นลงไปโดย ความเรียบร้อย หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ขอเชิญทาง ผู้ปกครองและ ลูกๆหลานๆไปรับประทานอาหารเที่ยง ครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุของเราได้จัดเตรียมไว้ ครับ ท่านผู้ปกครอง ที่นำ ลูกหลานเข้ามาอยู่ในศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุทุกท่านครับ ผมได้กล่าวตั้งแต่แรกแล้วว่า ทุกท่าน ที่นำบุตรหลานเข้ามาฝากไว้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.โนนธาตุนั้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ขอขอบพระคุณที่เห็นความสำคัญ ของตำบลของตนเอง หนึ่งละ สอง โอ้ครับขอบคุณมากครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ครับ จะ พัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ของโนนธาตุของเรา ให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ผมก็ย้ำกับ ทางหัวหน้าส่วนการศึกษาซึ่งดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราอยู่ว่า ให้พยายาม ศึกษาข้อมูล หรือ ศูนย์พัฒนาเด็ก อื่นๆที่ มีจุดเด่น แล้วก็นำมาปรับปรุง ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ฉะนั้น ปีการศึกษาต่อๆไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ปกครองซึ่ง นำบุตรหลานเข้ามาฝากไว้ก่อนจะช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ท่านที่ยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะนำบุตรหลาน ไปเข้าศูนย์พัฒนาเด็กที่ไหน ให้ชักชวนเข้ามา เพราะว่า ถ้าปีการศึกษาหน้า ถ้าเรามีเด็กเพิ่มขึ้น อัตราส่วน ของครูดูแลเด็ก ก็จะมากขึ้น เพราะเด็กมากขึ้น ฉะนั้น ก็อยากจะให้ ทางท่านผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ หลังจากที่ ท่านนำบุตรหลานมาส่งแล้ว แล้วกลับไปบ้านช่วงบ่ายก็มารับ เด็กที่อยู่ในศูนย์ จะได้รับความปลอดภัย ได้รับความดูแล อย่างดียิ่งเหมือนกับท่าน ที่ดูแลอยู่ทางบ้าน ท่านผู้ปกครองครับ โนนธาตุของเรา ชื่อ อาจจะเป็นตำบลที่แห้งแล้ง